โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผม unclebearx กับเกม HoN กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ HoN Plinko EP ที่ 6 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 5 อย่าลืมย้อนกลับไปดู EP 5 ให้ผมด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กับเซตเดิมครับสำหรับเซตพังที่ผมอยากจะได้ในวันนี้คือเป้าหมายวันนี้ผมมีเด็ดเดี่ยวมากเลย ผมอยากจะได้ แค่กล่องเพชรเอาตรงๆนะคือกล่องทองที่ผมบ่นอยากได้เมื่อวานคือแม่งกดทีเดียวแล้วแม่งมาเลยใช่ไหมนะแล้วผมก็บอกว่า คือมันยังไม่ได้อะคือผมก็เลยแบบจัดไปอีก 1,000 โกคอยครับผมวันนี้คือกล่องทองผม เอาตรงๆแทบจะไม่ได้หวังเลยนะครับ คือเอาจริงๆก็อยากได้นะ แต่แค่ยังไม่ได้ หวังเยอะเหมือน รอบที่แล้วครับ คือรอบที่แล้วผมมีแค่ คือในกล่องอะไม่มีตัวอะไรเลย แล้วลงไป4รอบนะครับ ก็เลยได้มา4ตัวนะครับผม แต่วันนี้ผมแทบจะไม่ได้หวังกล่องเพชรเลยนะครับ นะ ก็คือวันนี้ผมจะเอากล่องเพชรให้ได้ ก็คือตอนนี้ในใจผมมีแค่พังฟินนะครับ จริงๆถ้ามันได้จริงๆอ่ะคือผมมีฟินแล้วก็โนแมดแล้วก็ทางด้านแรมเพจนะครับที่อยากได้จริงๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็มีแค่3ตัวนี้ที่อยากได้เอาจริงๆถ้าคือผมได้ฟินคือทุกอย่างจะ จบเลยนะคือผมจะจบเลยถ้ามันลงกล่องเพชรแล้วยังไม่ได้ฟินผมก็จะกดต่อให้หมดนะครับถ้ามันยังไม่ได้อีกคือผมก็จะไปเล่น กิจกรรมเจ้า The Victorious Collector นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูรีวิวกิจกรรมก็ย้อนไปดูได้นะครับคือตอนนี้ผม ID ผม เล่นมาแล้ว12 เกมนะครับคือตอนนี้ ของ Extra Challenge ของผมก็ผ่านมาแล้ว2 quest นะครับ2 quest ของโหมด rank นะครับผมก็ได้ไอเทมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็5 เกมกับ10 เกมผมจะได้เป็น Announcer มานั่นเองนะครับก็เข้าไปดูกันว่าผมได้ Announcer มาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ quest ที่ 1 กับ quest ที่ 2 นะครับก็เป็น Sulfur Announcer แล้วก็ Best at Announcer นั่นเองนะครับก็ได้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใครที่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับหรือยังไม่เข้าใจรายละเอียดก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดกันต่อเลยนะครับกับปิงโกะนั่นเองครับเดี๋ยวผมไปเปิดไมค์ Discord แป๊บนึงนะครับก็วันนี้มีน้องๆเข้ามาดูเหมือนเดิมนะครับ2คนนะครับแต่วันนี้ไม่มีใครมีไมค์เลยนั่นเองนะครับโอเค ไปนะครับผมมานะครับกับ 1,000 โกวันนี้ทีแรก ลุยครับ เสียงกาลิน่าผมเองครับน่าจะพี่ข้างบ้านทักมาแล้วโอ้โหกล่องทีแรกว่ะทีแรกจะกล่องทองอีกแล้วหรือเปล่าครับนี่จะลงกล่องทองเป็นแบบว่าเปิดฉาก ครับผม แจ๋ว มาทีแรกก็แบบว่า นะฮะ ไปเราไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่ากล่องเพชรนะครับผมไปรอบที่2ต่อมา คลิปนี้อาจจะลงสัก ไม่2วัน ก็พรุ่งนี้อะ <laughs> ถ้าไม่ขี้เกียจนะวันนี้วันที่29นะครับหลังจากที่เมื่อวานผมกดวันที่28ก็ลงวันที่28เลยนะครับ ไปต่อครับ2ทีก็25ตัวเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ยินเสียงพูด อ๋อเปิดไมค์แล้วเขาเปิดไมค์แล้วเธอ เฮ้ยแล้วกล่องทองมาว่ะกล่องทองมาอีกแล้วครับผมโอ้กดไป3รอบแล้วกล่องทองมาแล้วเป็น ultimate ฟินเอาเรื่องจัดๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าผมมากับดวงจริงๆอะครับน้องๆ แบบว่านะโคตรขี้อวดเลยวะ โอเคนะครับผมกดไป3ทีได้กล่องทองมากล่องแรกนะครับคือแต่มันก็ยังไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับเป้าหมายเราอยู่ที่ นะครับ punk ฟินนั่นเองนะครับอยากได้สุดๆนะครับเป็นฮีโร่ที่ นะสุดจะฮิตในโหมด CM นะครับผมจริงๆมันเป็นฮีโร่ที่เล่นอย่างไรก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะเพราะว่าแม่ง skill ค่อนข้างจะแรงแล้วก็น่ารำคาญแล้วมาแบบนี้ยังไงโอ้ นั่นแหละครับไม่มีอะไรครับผม นั่นแหละไปต่อครับ850ทองฮะตอนนี้ นะครับผมถึงเราจะจบพันโกวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะรีบไปเล่น quest Mid War ให้เสร็จนะครับคือผมก็เล่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่มันก็นะแพ้ไปก่อนนะครับก็เลยต้องเก็บใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ตั๋วยังไม่เข้าด้วยนะครับก็ต้องรอ 3-5 วันไปก่อนนะครับใครที่เล่น quest เสร็จแล้วแล้วมัน item ยังไม่เข้าเนี่ยโดยเฉพาะตั๋วนะครับถ้าเป็นอวตารกดปุ๊บมันจะเข้าเลยนะครับอวตารกับ พวก announcer อันนี้คือกดรับปุ๊บมันจะเข้า ID ทันทีเลยนะครับคือไม่ต้องรีเกมคือแค่ กดเข้าไปในร้านค้ามันก็จะขึ้นเลยนะครับว่า อวตารกับ announcer เนี่ยที่รับหน้ากิจกรรมก็เข้าแล้วนะครับผมแต่ส่วนตั๋วต้องรอ 3-5 วันนะครับภายใน 3-5 วันมันถึงจะเข้านั่นเองนะครับใครที่กดรับแล้วของยังไม่เข้าก็ไม่ต้องสงสัยนี่ครับผม ไปต่อครับ800ทองครับผม มัวแต่พูดเยอะนะครับเจ็บคอฮะไปต่อครับผมวันนี้เราจะได้สัก1กล่องเพชรหรือเปล่าครับคือไม่ได้หวังมากมายเลยขอให้มันตกกล่องเพชรสักทีหนึ่งก็พอละนะ อย่างน้อยก็ชื่นใจแหละวะมันยังตกนะครับแต่ตอนนี้ได้กล่องทองมาแล้วกล่องเดียวแล้วคือมันก็แทบจะไม่ลงกล่องอีกเลยนะครับ ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ สุดยอด ไปต่อครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่โกหมดครับผมวันนี้ กล่องเงินหรือเปล่าโอ้ตั๋วอีกแล้วตั๋วอีกแล้ว มาไม่พักเลยตั๋วเนี่ย หมดเกือบครึ่งนะครับวันนี้อาจจะไปไวหน่อยครับไม่น่าจะถึง10นาทีนะ เมื่อวานเรากดกันไป21นาทีนะครับเพราะว่ามันมีตั๋วอีก900ด้วยครับแต่วันนี้เฮ้ยกล่องว่ะกล่องมาแล้วอ่ะกล่องเหล็กครับแต่กล่องเหล็กผมเหลืออวตารแค่ อีกแค่2ตัวนะครับมี Predator ตัวเดียวนะแล้วก็เป็นเจ้า SmackDown นะครับนี่ครับเป็น เจ้า SmackDown อันนี้ นะครับก็ถ้าลงกล่อง กล่องเงินอีกรอบหนึ่งผมก็จะได้เป็น Smackdown นะครับ แล้วก็ถ้าลงอีกต่อไปผมก็จะได้เป็นตั๋วแทนนั่นเองนะครับ <sighs> ก็นะครับ ทางทีมงานเขาก็ไม่ได้รีกล่องมาให้นะครับเขารีแค่กล่องทองกับกล่องเพชรนะครับเขาไม่ได้รีกล่องเงินกับกล่องไม้นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ผมว่ามีอวตารหมดแล้วนะครับ คือเอาตรงๆนะใครที่ดูมาตั้งแต่ EP แรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าผมไม่มีอวตารสักตัวเลยนะครับ จน EP 6 เนี่ยแม่งมีอวตารครบทุกตัวในกล่องเงินกับกล่องไม้ละนะ สายปิงโกะที่แท้ถูกครับอวตารไม่ต้องซื้อครับผมสุ่มอย่างเดียวครับ เอาจริงๆนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะคุ้มกว่านะ แต่มันแค่เลือกอวตารไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่หายไป500ทองแล้วผมยังไม่ได้อะไรเลยครับผม อะไรกันครับเนี่ย ไปต่อครับ เรายังไม่ท้อครับ หมดไป500ทองกับ2กล่อง เกลือก็เค็มเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห กล่องทองอีกรอบหนึ่ง กล่องทองผมเหลืออะไรอ่ะ กล่องทองผมเหลือ ก็เป็นมาสเตอร์เซอร์ แล้วก็เป็นทางด้านเพร์ลนะครับผม แต่ผมก็ อย่างน้อยก็มีอันติเมทฟินแล้วล่ะวะ ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้ว บอกเลยว่าได้เล่นอยู่อะ ได้เล่นอยู่อะ <laughs> ถึงจะได้ไม่ได้พังเองนะ อย่างน้อยก็ได้อันติเมทฟินปลอบใจไปวะ โอ้โห แล้วมาตั๋วอีกแล้วนะ ผมแทบจะไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับผม 400 โกสุดท้ายไปครับ จริงๆที่ผมได้ Ultimate Max Mat มาผมยังไม่ได้อัปเกรดเลย แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ผมอยากได้ พังฟินมากกว่านะครับ ผมก็เลยยังไม่ เลือกที่จะอัปเกรดไอ้เจ้าตัว Spectrum Max Mat นะครับ ที่เราได้มารอบที่แล้วจาก EP 5 นั่นเองครับ ทีแรกก็มาเลยไง แต่ วันนี้เหมือนจะเค็มๆนะ เดี๋ยวผมปิดช่องตรงนี้ก่อนนะ มันจะมีประเด็นกันอีกแน่ๆเลย ไป 265เลยครับ 265แล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอกล่องทองอีกรอบนึง อีกรอบนึงอ่ะ พอเลย <laughs> เริ่มท้อกับกล่องเพชรแล้วผมอ่ะ ไม่เป็นไร ใจเราต้องสู้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปแลกตั๋วมาอีกนะครับ จากกิจกรรม The Victorious นะครับผม เฮ้ย โอ้โห จะให้มาหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็มีตั๋ว600แล้ว เฮ้ย 8 นาทีผ่านไป ใส่สุดครับ ใส่สุด วันนี้เราจะไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นครับ ถ้ามันจะได้อยู่ที่ดวงเราแล้วครับ อ๋อ แล้วเสียงหลงแล้ว ทำไมรู้สึก 25 ตั๋วมันลงบ่อยจังอะ เฮ้ย เริ่มท้อละ ไป อย่าท้อครับ อย่าท้อ <laughs> บอกตัวเองว่าอย่าท้อ ทั้งๆที่บ่นท้อเมื่อกี้ย้อนแย้งสุดๆ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เกมบั๊กหรือเปล่าวะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้ว 130 ทองสุดท้าย อ๋อ ไป เราจะไม่พูดอะไรให้มากมายนะ อย่างเดียวกดอย่างเดียวครับผม เฮ้ยคือมันจะไม่ลงกล่องเพชรให้ผมเลยจริงๆหรอเฮ้ยเกิน750ตัวแล้วคุณผู้ชมจากตัวที่ผมมี60นะตอนแรก โอ้โหแล้วทองครั้งสุดท้ายครับผมไปครับไปครับเราอย่าท้อครับ ทุกคน ทุกคนอ๋อแล้วลงกล่องไม้เอ๊ะกล่องเหล็กเป็นรอบสุดท้ายครับผมแล้วก็ได้เป็นสแมกดาว เอาละครับต่อไปผมจะได้เป็นตั๋วแทนนะครับผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับคือกล่องไม้มัน80ตั๋วกล่องทองไอ้กล่องเงินนี้ไม่แน่ใจว่ามัน180หรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน180หรือเท่าไหร่นี่แหละอาจจะประมาณ135ก็ได้นะ น่าจะใช่นะน่าจะ135เลยครับแล้วมาฝั่งนี้จะเป็นกล่องทองอีกรอบนึงหรือเปล่าครับอ๋อ คิดไปเอง คิดไปเองครับผม 695เลขสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยไปต่อครับผมอย่าพูดเยอะครับเจ็บคอแล้วโอ้โหเด้งไกลเกินพ่อหนุ่มอะไรกันครับเนี่ย คือวันนี้นี่แบบมาแบบตึงๆเลยแบบว่า อยากได้ฟินจัดๆนะครับ ได้ฟินแล้วได้ฟินจริงๆนะแล้วเป็น ultimate อวตารฟิน คือบอกเลยว่า ตั๋วอีกแล้วตั๋วแรกตั๋วชัดอะไรของผมเนี่ย ผมจะทำยังไงดีครับท่านผู้ชมครับ นั่นสิ ไปกดต่อกดต่อ โอ้ยมันผมว่ามันต้อง กัดฟันละกัดฟันละกัดฟันละ โอ้ นะโม ไป นะโมแล้วนะโมแล้วครับผมนะโมไปแล้วครับผม ยังไงครับนะโมนะโมหรือเปล่าจังหวะนี้เฮ้ยนะโมมาว่ะนะโมว่ะนะโม นะโมว่ะเอาเรื่องจัดๆโอ้โหบอกเลยว่า นะครับผม นะโม โอ้โหบอกเลยว่ากล่องทองเนี่ยนะพลังแห่งกล่องทองเนี่ยนะครับผมได้ ultimate มา2ตัวแล้วครับผมเป็น Puppet Master นะครับ เอาเลยครับแล้วคือตอนนี้กล่องทองผมเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะใน patch นี้ที่ผมจะได้นะครับ คือเอาจริงๆในปิงโกะตอนนี้ผมเหลือแค่กล่องทอง2ตัวแล้วก็ที่เหลือเป็นกล่องเพชรทั้งหมดเลยนะ คือแบบว่าโอกาสไม่ค่อนข้างจะแบบ นะฮะแต่ก็ ต้องทำใจนะครับคนมันอยากได้นะครับ เอาละครับผมลงกล่องทองได้อีก2รอบนะครับแล้วก็คือเนี่ยตอนนี้ในกล่อง2กล่องเนี้ยคือผมมีครบแล้ว นะฮะ13หน้านี่คือผมก็มีครบแล้วนะครับเหลือแค่กล่องเพชรที่ผมยังไม่เคยลงเลยนะ2 EP นี้ณตอนนี้มันยังไม่ลงเลยนะครับ สงสัยอาจจะต้องรอ EP หน้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ เฮ้ยมันต้องมา EP นี้ดิว่า800ไอ้80 8 400ตัวเลยพูดอะไรของผมเนี่ย ไปลิ้นพันแล้ว นะ เฮ้ย มาว่ะมาว่ะนะโมเมื่อกี้ว่ะ เราไม่ใช่คาถาบทเติมนะครับเดี๋ยวมันจะ นะเดี๋ยวมันจะหมดความขลังไวนะครับผม เฮ้ย400ตัว400ตัวครับคุณผู้ชม400ตัวโอเคโอเค เฮ้ยมาฝั่งนี้แล้วว่ะมาฝั่งนี้แล้วว่ะมันจะเด้งลงตั๋ว ใช่ ตั๋วนี่แหละตั๋ว ไปต่อครับ ไป ขอเงียบๆตั้งสมาธิอ๋อเอาตั๋วแรกตั๋วครับ ไปต่อครับช่วงนี้ไม่ไหวแล้วครับอากาศมันช่าง ร้อนร้อน ร้อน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 แล้วร้อนร้อน ร้อนจริงๆครับผมอะไรกันครับเนี่ย320ตั๋วครับผม ไป โอ้โหแล้วมาฝั่งนี้ผมแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยอะ คือยังไงมันลงตรงไหนผมก็ได้ตั๋วอยู่ดีอะ120ตั๋วว่ะ อย่างน้อยตั๋วก็แลกตั๋ว ได้เยอะกว่าว่ะอย่างน้อยก็ได้กำไร ผมควรดีใจไหมเนี่ยเฮ้ยเรามาแบบนี้เรามาแบบนี้แล้วมาโอ้ เหตุการณ์นี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร กดเถอะ เสียงหลง เสียงหลงแล้ว เสียงหลงแล้วครับ เสียงหลงแล้วครับ โอ้ เอาปุ่มไอ้ปุ่มนี้ออกไปทีจริง นะครับต้องเติมเท่าไหร่ผมจะเอาปุ่มนี้ออกไปได้ครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหตั๋วอีกแล้ว เอาจริงๆก็ถือว่าลงกล่องค่อนข้างจะเยอะอยู่นะแต่เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมค่อนข้างจะคุ้มแล้วเพราะว่าได้ ultimate ไป2ตัวนะ แต่ถ้ารอบหน้าเนี่ยถ้าผมเอาตั๋วมาเนี่ยมัน ก็บอกยากอยู่อะแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มจัดๆเลยครับ ultimate 2ตัวก็ 1,800 ใช่ไหม 1,800 ตัวละ900 1,800 แล้วก็พีเดล่างนี้450นะครับแล้วก็มี Smackdown ด้วยนะครับบอกเลยว่า ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันครับแต่เรายังไม่ ได้เป้าหมายของเรานั่นเองนะครับไปต่อ250นะครับได้อีก2ทีสุดท้ายนะครับผมเราจะลงกล่องทองเพิ่มอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับ แต่มาแบบนี้น่าจะกล่องตั๋วแล้วครับผม อีก2ทีสุดท้าย ภาวนานะครับผมทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไป น้องๆใน Discord นี่คือแบบว่าให้กำลังใจอย่างเดียวแล้วแบบจะลงกล่องทองอีกรอบก็ไม่ได้อะไรกันครับเนี่ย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 เฮ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ไปทีสุดท้ายนี่ครับผม นะโมไปเลยกล่องทองลูกพ่อกล่องทองกล่องทองต้องมาแล้วกล่องทองต้องมาแล้วลูกพ่อกล่องทองต้องมาแล้วกล่องทอง นั่นแหละฮะ อย่างน้อยก็มีทีสุดท้ายนะครับผม ปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเองเอาไว้ กดเถอะ เฮ้ย แล้วมาไว มาไวแบบนี้ว่ะ มาไวแบบนี้ว่ะ ใส่สุดว่ะ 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 อย่าพูดพร่ำทำเพลงว่ะ ไปว่ะ ใส่สุด ใส่สุด บอกเลยว่าใส่สุดครับผม ใส่สุด 25 ตัว ซีดเลย ซีดเลย เฮ้ย อะไรนะครับเนี่ย 1,000 โกครับผม เฮ้ย หมดแล้ว แต่ก็โอเคครับผม ถามว่าคุ้มไหม ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่มันก็ ยังไม่ได้เป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะครับ สำหรับกล่องเพชรนะ คือรวมๆแล้ว 2,000 โกกับอีกประมาณ พันกว่าๆตั๋วเนี่ยครับ <laughs> มันยังไม่ลงกล่องเพชรนั่นแหละครับผม โอเค ก็เดี๋ยว รอผมไปทำ quest ให้เสร็จก่อนนั่นเองนะครับ ก็ The Victorious นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ถือว่า ไม่เศร้ามากมายนะครับ เพราะว่าได้ ultimate มา2ตัวนะครับ เป็น Puppet Master กับฟินนั่นเองนี่ครับ ถือว่าคุ้มแหละนะครับผม แล้วก็ได้เป็น Predator มาอีก1ตัวนะครับ แต่ผมก็มีอวตาร พีเดอยู่ 2-3 ตัวแล้วล่ะ แล้วก็เป็น Smackdown นะ
Welcome back, warrior.
ครับ Smackdown ไหนเอ่ย Smackdown อันนี้นะ ก็ ดูราคาก่อนว่ามันเท่าไหร่นะฮะ Smackdown เฮ้ย 500 โกเลยนะครับผม เฮ้ย ก็ถือว่าแจ๋วอยู่แต่มันราคา 1,000 silver
See you again soon.
แต่มันก็ นั่นแหละครับ ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับวันนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ อยากให้เสียตังค์อีกก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วกันนะครับ จะได้เติมยัดเข้ามาอีกนั่นเองนะครับ แต่ก็ ในแพทนี้นะครับ ผมก็อาจจะยังไม่เติมเข้าไปอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวอาจจะรอกิจกรรมนะครับ 2,400 ตั๋วนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกทีว่าผมจะได้กล่องเพชร แล้วก็ได้ตามเป้าหมายที่ผมวางไว้หรือเปล่านะครับ สำหรับพังฟินนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ